ให้เห็น สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาหน้าที่พลเมืองกันค่ะ มาดูเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นการดูแลรักษาสาธารณสมบัตินั่นเองค่ะ จุดประสงค์ของการเรียนวันนี้นะคะ เรียนเสร็จแล้วนักเรียนสามารถวิเคราะห์คุณค่าของการปฏิบัติตนเพื่อดูแลรักษาสาธารณสมบัติได้นะคะ ทีนี้นักเรียนดูต่อเลย มาสังเกตภาพกันนะคะ แล้วก็จะมีคำถามให้นักเรียนได้ตอบด้วยนะคะภาพแรกนะคะ ก็จะเป็นภาพสวนสาธารณะนั่นเองนะคะ ก็จะมีหลายๆคนมาทำกิจกรรมที่นี่นะคะ เป็นสถานที่พักผ่อนนั่นเอง พักผ่อนหย่อนใจนะคะ ต่อไปก็จะเป็นภาพที่สองลักษณะก็จะเป็นคลองน้ำนั่นเองนะคะ ภาพที่สามนะคะ อันนี้ภาพสาม ก็จะเป็น ที่พักสำหรับ รถผู้ที่มารอขึ้นรถประจำทางนั่นเองนะคะเป็น จุดนั่งพักนั่งรอรถนะคะ ต่อไปภาพที่สี่ก็จะเป็นตู้โทรศัพท์สาธารณะนั่นเองค่ะ ทีนี้มาตอบคำถามนะคะ ร่วมตอบคำถาม ข้อที่หนึ่งถามว่าสาธารณสมบัติใดบ้าง ที่มีในชุมชนของนักเรียนนะคะ อันนี้นักเรียนก็สำรวจจากสีภาพที่ครูให้ไว้ได้เลยนะคะ อาจจะมีส่วนใหญ่ก็จะเป็นสวนสาธารณะใช่ไหมคะบางทีก็จะเห็นมองเห็นตู้ โทรศัพท์สาธารณะนะคะ มีส่วนไหนที่อยู่ใกล้บ้านนักเรียนบ้างก็สำรวจดูนะคะ ต่อไปข้อที่สองก็จะเป็นนักเรียนเคยมีส่วนร่วม ในการดูแลสาธารณสมบัติใดบ้างนะคะ แต่ถ้าในภาพไม่มีแต่ถือว่าเป็นที่สาธารณะเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นถนนอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราเคยมีส่วนร่วมนะคะ ในการดูแลอย่างเช่น อาจจะเก็บขยะบริเวณที่มีขยะทิ้งลงไปในถังอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่ามีส่วนร่วมในการดูแลแล้วนะคะ ทีนี้มาดูความหมายของสาธารณสมบัตินะคะ ก็คือทรัพย์สินทุกชนิดนะคะของแผ่นดิน ซึ่งใช้เพื่อสาธารณประโยชน์ค่ะ หรือสงวนไว้เพื่อประโยชน์ร่วมกันนะคะ เช่นที่ดินรกร้างว่างเปล่านะคะ แล้วก็จะเป็นที่ดินซึ่งมีผู้เวนคืนหรือว่าทอดทิ้งหรือกลับมาเป็นของแผ่นดินนั่นเองค่ะ โดยประการอื่นตามกฎหมาย ที่ดินนะคะ ทรัพย์สินสำหรับพลเมืองใช้ร่วมกัน แล้วก็ทรัพย์สินใช้เพื่อประโยชน์ของแผ่นดินโดยเฉพาะนั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูวิธีการดูแลรักษาสาธารณสมบัติของชุมชนนะคะ ข้อหนึ่งก็คือการใช้ประโยชน์จากสาธารณประโยชน์อย่างเหมาะสมนะคะ ส่วนข้อที่2ก็คือการไม่ทำลายสาธารณสมบัติ และช่วยดูแล ความปลอดภัยของทรัพย์สินค่ะ ข้อที่3การสร้างและทนุบำรุงรักษาสาธารณสมบัตินะคะ ส่วนรวมค่ะ นี้จบไปนะคะ ของท้องถิ่นและประเทศ มาดูต่อนะคะ ต่อไปข้อที่4การอนุรักษ์โบราณวัตถุโบราณสถานนะคะ ซึ่งเป็นสมบัติอันล้ำค่าของท้องถิ่นและประเทศนะคะ รวมทั้งโลกด้วยค่ะ ข้อที่5การดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาตินำมาใช้ให้เกิดนะคะ ตรงนี้จะเป็นคำว่าให้นะคะแก้ไขนิดนึงนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ใช้อย่างประหยัดรวมทั้งช่วยอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติด้วยค่ะ ทีนี้มาดูสรุปความรู้นะคะ การช่วยกันดูแลรักษาสาธารณสมบัติถือเป็นการปฏิบัติตนที่แสดงออกถึงความรักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ และปฏิบัติตนเป็นผู้มีวินัยในตนเองนะคะ ทีนี้ฟังจากที่ครูอธิบายไปแล้วนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทำกิจกรรมค่ะ กิจกรรมจะอยู่ในหนังสือเรียนวิชาหน้าที่พลเมืองค่ะ อยู่ที่หน้า 26 นะคะ จะเป็นกิจกรรมนำสู่การปฏิบัติค่ะ ให้นักเรียนปฏิบัติตนนะคะ ที่แสดงถึงความ รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะคะเป็นระยะเวลา1 สัปดาห์นั่นเองค่ะ ทีนี้นักเรียนก็บันทึกผลหลังจากที่ได้ปฏิบัติแล้วนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนก็ จะวาดรูปนะคะ เป็นภาพที่นักเรียนปฏิบัตินั่นเองค่ะ คนไหนที่เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็ถ่ายรูปแล้วก็ส่งเข้ามาในไลน์ของเราได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการสอนออนไลน์วิชาหน้าที่พลเมืองไว้เพียงเท่านี้ค่ะเด็กๆ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีทุกคนค่ะ